สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันในครัวอีกแล้วครับ งานนี้คือผมสิพามาเฮ็ดเมนูทอดมันปลาครับผม นะครับ เฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับผม พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาทำเมนูแบบปลาเห็ดให้เบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับ ว่าเฮาวิธีการเฮ็ดมันแบบใดเนาะพี่น้อง ว่าสิน่ากินบ่น่ากิน ไปติดตามนำกันเลยครับผม นี่ครับ วัตถุดิบเฮาก็คือปลาซิวนี่นะครับ นี่วัตถุดิบเฮาเนาะครับเนาะ คือปลาซิวที่เฮาไปหามานี่คือทำความสะอาดเรียบร้อย เฮาคัดเลือกออกมาดีๆ แล้วเฮาก็ไปล้าง ล้างน้ำสะอาดๆ ออก ใส่เกลือจักหน่อย ล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับคือวัตถุดิบเฮา คือปลาซิวเนาะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นพริกแกง พริกแกงเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือพริกแกงเผ็ด แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลนะครับ ผงชูรสนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแป้ง อันนี้ก็เป็นแป้งโกจีเนาะครับเนาะ นี่สิสำหรับใส่ อันนี้ก็ใส่ไอ้แป้งนี่เข้าไปประมาณ 3 ช้อนเตะ
3 ช้อน
ประมาณ 3 ช้อนครับ แป้งใส่ 3 ช้อนครับ เพราะว่าปลาซิวเฮาสิ ก็สิประมาณครึ่งถ้วยน้อยๆ นี่แหละพี่น้อง แบบใส่ 3 ถ้วย ไอ้ 3 ช้อนนะครับเนาะ แป้งโกจีใส่เข้าไป 3 ช้อน แล้วก็ผงปรุงรสใส่เข้าไปประมาณครึ่งช้อนเนาะ
ใส่ครึ่งช้อนพอ
ครับ ผงปรุงรสนี่ก็ใส่เข้าไปครึ่งช้อน นี่
อ๋อ คือที่บ่ออก
เนี่ยพี่น้องก็ไปเฮ็ดกินแบบแซ่บๆ ง่ายๆ พี่น้อง วิธีการบางคนก็สิเฮ็ดเก่งกว่านี้ก็มีเนาะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเฮาแบบบ้านๆ นะครับ แล้วก็ใส่ประมาณหัวนิ้วโป้งหนึ่งนะครับเนาะ
ใส่ซ้ำนี่ เพราะว่าเด็กน้อยกินนำ
พริกเผ็ดนะครับพี่น้อง แล้วก็ตามไปด้วยผงนัวเฮานี่ต้องใส่พี่น้อง
ใส่ตามใจชอบ
<laughs> คือตามใจชอบแล้ว แล้วก็ตามไปด้วยน้ำตาลนี่ครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้ำตาลเข้าไป ประมาณช้อนชาหนึ่ง นี่ครับ ประมาณช้อนหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับผม ต้องตามด้วยน้ำปลาพร้อม
ปิดบ่ลงเลยนะ เป็นสิล่ะ เพราะหมดมันขึ้น
ตามด้วยน้ำปลา กะละประมาณเลยพี่น้อง ประมาณกับเครื่องปรุงเฮากับปลานี่แหละ ให้มันพอดีกันนะครับ แล้วก็
ใส่น้ำจักหน่อย
คนให้เข้ากันพี่น้อง เฮาต้องใส่น้ำสะอาดจักหน่อย ใส่น้ำนำ
ใส่น้ำนำ
นี่ครับ เฮาก็เอาน้ำลงไปใส่นำพี่น้อง น้ำสะอาดเฮานี่แหละ ใส่เข้าไปก็กะเอาประมาณเฮาตีแป้งให้มันเป็นน้ำจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ ตีให้มัน แป้งให้มันเข้ากันเนาะ นี่ครับ ตีแป้งให้เข้ากัน นะครับ ตีแป้งให้มันเข้ากันกับเครื่องปรุงที่เฮาใส่ผสมลงไปพี่น้อง นะครับ ตีให้มันเข้ากันดีๆ คนให้เข้ากัน เพื่อเฮาสิได้เอาปลาลงครับ เอาลงใส่กับปลา
สีก็สิจืดจักหน่อย เพราะว่าเด็กน้อยสิกินนำ
สีก็สิบ่
คันมักเผ็ดก็ใส่อีกเลย
สำหรับพริกนี่พี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮามักเผ็ด เฮาก็ต้องใส่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่หั่น สีสันมันก็สิจัดกว่านี้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง เอาพอดีพอดีเนาะ
ปิดแก๊สโลดก่อนนะ
แล้วก็นำปลาลงไปติบัดนี้ เอาใบมะกรูดเด้
ใบมะกรูด ครับ ใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลังนะครับ มันนี่ก็ใส่ปลา เอาปลาที่เฮาล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อย ลงไปเลยครับผม ลงไปนำแป้งนะครับ
ปลานี่
ปลานี่ก็สิประมาณอยู่ประมาณสักถ้วยหนึ่งแหละ ครึ่งโลน่ะเนาะ
ครึ่งโล
นี่ครับ นะครับ แล้วก็ทำการคนเข้ากันกับแป้งพี่น้อง เอาปลาไปคนใส่กับแป้งครับ ใส่กับแป้งโกจิกับเครื่องปรุงที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ เพื่อเฮาสิได้นำลงกระทะครับพี่น้องบัดนี้ คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ติดไฟเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่ใบมะกรูดโรยเข้าไปทางหน้านะครับเนาะ โรยใบมะกรูดลงไป คลุกเคล้าเข้ากันให้ดีๆ พี่น้อง บัดนี้มันสิหอมใบมะกรูดกับแป้ง รับรองว่าเด็ดแท้พี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับผม นี่ครับ เฮาคั่นให้เข้ากันประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็รอแต่สิทอดเลยพี่น้องบัดนี้ ค้างติดไฟติดกระทะ เทน้ำมันลงเลยพี่น้อง
ติดเลย ไปหลายปานใด
ไฟ ครับ ติด เฮามาติดไฟนะครับ ไฟเฮาก็อยู่ประมาณกลางนะครับเนาะ ไฟกลางพี่น้อง เอาไฟกลางนี่แหละนะครับ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนเนาะ แล้วก็เทน้ำมันลงไปพี่น้อง นี่ครับ ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหยังก็ได้เนาะ ทอดนะครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง คือปลาเฮามันบ่หลายเนาะพี่น้อง อาจสิเอาประมาณนี้ ต้องรอให้น้ำมันมันเดือดก่อนพี่น้อง ให้น้ำมันเดือดก่อนจั่งสิเอาปลาลงครับ นี่ครับ กระทะฮ้อนได้ที่แล้ว เฮาทดลองเบิ่งแล้วพี่น้อง ปลาหนึ่งตัวนี่ แล้วเฮาก็สินำปลาลงไปเลยครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็นำปลาที่เฮาเฮ็ดผสมแป้งเรียบร้อยลงไปใส่ในกระทะ ถ้าเฮาอยากให้มันกรอบดีๆ เป็นแซ่บๆนะพี่น้อง ต้องพยายามเฮ็ดอย่าให้ปลามันติดกันครับผม นี่ครับ ปลา พยายามเฮ็ดปลาให้มันแยกออกเป็นตัวนะครับ อย่าให้มันเป็นแพจับกัน ถ้าเป็นแพจับกันสิกรอบบ่ค่อยดีเนาะ
มันหนา
มันหนาไปเนาะพี่น้อง นะครับ ใส่ลงไป เฮาก็สิทอด ทอดอย่าฟ้าวใส่เทื่อละหลายพี่น้อง ถ้าน้ำมันเฮาบ่หลาย เฮาก็ใส่เทื่อละกำ เพราะว่า
อันตัวใหญ่เขาดี
เนี่ยครับ มันสิออกมาประมาณนี้ครับพี่น้องเนี่ย มันสิแตกต่างกับมันปลาที่เขาเจ้าสับๆ แบบละเอียดเนาะครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นปลา อันนี้มันเป็นปลาน้อยพี่น้อง เนี่ยมันสิออกมาหน้าตามันสิ ถ้าไฟเฮามันแฮงเกินไป เฮาก็เอาลงค่อนข้างอ่อนนะพี่น้อง กลางค่อนข้างอ่อนครับผม เป็นไห้เลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ ยอดเลยพี่น้อง นี่ครับ ออกมาแล้วมันก็สิบ่ค่อยกรอบ
ความกรอบมันบ่ได้
ความกรอบมันสิบ่ได้ มันสินุ่มอะพี่น้อง มันสินุ่มซื่อ มันสิบ่คือแบบนี้พี่น้อง เนี่ย นี่ความกรอบมันสิได้พี่น้อง ยำนี่ดังกรอบเลยอะ นี่ครับ สูตรนี้เฮาก็เอาไปเฮ็ดกินได้เนาะพี่น้องเนาะ แบบง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องไปวิธีรีตองหยังมากมาย ก็คือปลา พวกเขาเจ้าทอดเป็นปลาเห็ดที่ปลาสับอะ มันสิบ่กรอบปานแบบนี้พี่น้อง มันสิบ่ค่อยกรอบ แต่ว่าคันเป็นปลาน้อย ปลาซิวเฮาบ้านเฮานี่ มันสิกรอบเป็นไห้เลยพี่น้อง แซ่บเป็นไห้เลย ก็เลยเอามาแนะนำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิชิมให้เบิ่ง กรอบเป็นไห้เลย <laughs> พอดีครับ ถ้าใส่ประมาณนี้สิพอดีเลย ออกมาพอดีเลย รสชาติพอดี ปลาสิอยู่ประมาณกับครึ่งโลครับ ปลาซิวประมาณครึ่งโล แล้วก็ใส่แป้งมันเนี่ยเข้าไป เกิดว่าปลาซิวครึ่งโลนะครับเนาะ โอ้ พี่น้อง ออกมากินแล้ว กำลังขึ้นสีเลยครับเนี่ย กำลังเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย น่ากินเป็นไห้เลย นี่ครับ กำลังเปลี่ยนสี เครื่องปรุงมันก็ง่ายๆ นะครับ ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ที่ผมสิไปเฮ็ดขายอยู่หน้าร้านก็ได้ <laughs> ทอดมันปลาซิวนี่พี่น้อง กินกับข้าวมันไก่ <laughs> ได้เลยพี่น้องนี่ แซ่บอีหลีครับผม สุดยอด เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ เบิดแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว โอ้ย สุดยอดครับ นี่ ทอดมันปลาซิวพี่น้อง <laughs> ทอดมันปลาซิวครับผม กินแบบง่ายๆ บ้านเฮานะครับเนาะ นะครับ สำหรับผู้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันคือเก่า จะสำคัญที่สุดคืออย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเฮาลงคลิปใหม่ๆ ไปสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดแล้วก็นำมาบอกพี่น้องคือเก่าครับผม เสร็จสมบูรณ์ หลังจากเฮาเฮ็ดเรียบร้อยพี่น้อง นี่ทอดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ เอามากินมันสิกรอบพี่น้องเนี่ย มันสิกรอบมากเลยครับเนี่ย
ยาว
ๆ มันเหี่ยว กรอบพี่น้อง แซ่บอร่อยมากครับ สำหรับเมนูผู้มักทอดพี่น้อง มักทอด มักผัด มักทอด ต้องเอาไปเฮ็ดกินพี่น้อง ได้ปลาซิวเห็นอยู่ไสก็อย่าลืม บ่หาบ่ได้ก็เห็นอยู่ไสก็ไปนำตลาดก็ซื้อมาผัดมาทอดได้ครับพี่น้อง วิธีการมันก็ง่ายๆ แบบที่เบิ่งในคลิปเลย คือจั่งผมเฮ็ดอยู่ตอนนี้คืออร่อยมากครับพี่น้อง สุดยอดครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สุดยอด แซ่บมากครับ